ความรู้สึกที่ได้มีโอกาสไปทำดอกไม้จันทร์ถวาย ท่านเป็นครั้งสุดท้าย รู้สึกว่า ใจหายแล้วก็ไม่รู้จะ สรรหาคำพูดตรงไหนมาพูดแทนความรู้สึกตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ก็คงจะไม่มีแบบท่านต่อไปอีกแล้วอะไรเงี้ยพ่อที่เรารู้สึกว่ารักแล้วก็เขาเป็น เทวดาที่เดินได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าหนิงได้มีโอกาสทำอะไรตอบแทนท่านบ้าง ถามว่าถ้าท่านรู้ไหมอันนี้หนิงไม่สนใจรู้แค่ว่าหนิงอยากทำเหมือนที่ท่านอยากให้ทำให้กับประชาชนหนิงก็อยากทำเพื่อท่านบ้าง ถึงแม้ท่านจะไม่ได้รับรู้อะไรเลยก็ตามอะไรเงี้ยค่ะหนิงจะ นำหลักคำสอนของที่ท่านเคยให้ไว้ กับประชาชนในสมัยรัชกาลที่ 9 บอกกับรุ่นน้องรุ่นหลานลูกๆต่อๆไปว่า ครั้งหนึ่งเราเคยมีพระมหากษัตริย์ที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เกิดในรัชกาลที่ 9 ค่ะ